ครับ
เดินว่าไง
ตา ก็ ไม่รู้จะส่งการบ้านอะไรยังไงครับหลวงตา
เอาเข้าใจไงแจ้งไงแล้วบอกเล่าให้ฟังว่านี่
ก็
น้องๆรุ่นใหม่เขาจะได้เข้าใจบ้าง
คือ ถ้าที่เข้าใจต่อก็คือ ถ้าเมื่อกี้ก็คือเหมือนต่อจากคุณอาผู้ชายก็คือว่า
ต่อไปแล้วต่อจาก ผู้ชายนี่ก็ได้
คือที่ว่าของคุณอาผู้ชายย้ายฝั่งหรืออะไรเงี้ยในความเข้าใจของเติ้ลก็คือ จริงๆมันไม่ต้องย้ายฝั่งหรือไม่ต้องอะไรยังไงเลยเพราะว่า มันเหมือนกับว่าเราถูกหลอกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเรามีตัวตน เราเลยจะต้องพยายามทำลายตัวตน ของเราเพื่อที่จะให้สิ้นตัวตนให้ได้ แต่จริงๆแล้ว มันไม่มีตัวตนของเรามาก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไร เพื่อให้สิ้นอะไร หรือ มันก็เลยเหมือนกับว่า ทุกอย่างมีอยู่เกิดขึ้นแตกดับไปตามปกติธรรมชาติของมัน เราก็ใช้ชีวิตดำรงอยู่ไปตามธรรมชาติของเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เมื่อถึงวาระสุดท้าย ถ้ามันจะแตกดับหรือมันจะตายมันก็คือตัวสังขารที่มันแตกดับตัวสังขารที่มันตาย แต่มันไม่มีของเราเหมือนเราถูก เหมือนเราเกิดมาเราต้อง ใช้ชีวิตอย่างนี้ไปอะครับ เมื่อถึงวาระแตกดับก็คือแตกดับมันก็คือแค่ มันก็คือเหมือนแค่ปรากฏการณ์ตายธรรมดาอย่างนั้นนะฮะ ใช่มันไม่มีอะไรที่จะต้องไป พยายามทำให้เรานิพพานให้ได้ พยายามทำให้เรา พ้นทุกข์ให้ได้ มันไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยเพราะว่าแค่เราเข้าใจว่า ตัวเรามันไม่มีมาก่อนหน้านี้ มันเป็นแค่ สิ่งสิ่งหนึ่งที่มาเจอกันแล้วทำให้เราเกิดขึ้นมา แค่นั้นฮะ
สาธุ โยมเข้าใจเนาะ เข้าใจไหม ที่ก็พูดเมื่อกี้ต่อให้จบหน่อยต่อกันหน่อยให้จบ
ครับก็ ที่น้องเติ้ลพูดมาครับ อย่างผมนี่ที่ หลวงตาบอกว่ามันเป็นการย้ายข้างการปล่อยวางก็คือตัวตนนั่นเอง และซึ่ง จุดนี้ ก็ต้องใช้ ขันติอย่างที่หลวงตาว่าต้องมีความเพียรที่จะทำแล้วก็ละวางตัวตนให้ได้ ซึ่งความเข้าใจอาจจะมีแล้วแต่ว่า ในส่วนของการปล่อยวางเนี่ยน่าจะ ต้องใช้ความพยายามต่อนะครับตามความเข้าใจของผมตอนนี้ครับ แล้วก็ตัวตนไม่มีจริงๆเพราะว่า จะไปยึด ใดๆไม่ได้เลยเพราะทุกอย่างเนี่ยเป็นของที่ ปรุงแต่งทั้งสิ้นเป็นสังขาร ไม่ว่าจะเป็น ใจที่ตามรู้หรือความที่เราทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผ่านเข้ามานะที่เป็นสังขารที่เป็นธรรมชาติทั่วๆไป ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเริ่มที่จะ เข้าไปพิจารณาหรือว่า ไปพยายามหาคำตอบใดๆในส่วนนั้นนั่นคือการไม่ได้วางตัวตนเลยจริงๆแล้ว มันไม่มีความเป็นเราเป็นเขา หรือเป็นอะไรต่างๆมันเป็นเพียงธรรมชาติทั้งสิ้น และทุกอย่างถ้ามันเกิดขึ้นมามันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติควบคุมไม่ได้ ก็ผมก็มีความเข้าใจแล้วก็ต้องตามที่หลวงตาบอกก็คือว่าต้องใช้ ความเพียร ต้องมีการ พิจารณามีการ ปฏิบัติ อย่างต่อเนื่องแล้วก็เหมือนที่บอกกับทางแม่บ้านทางคุณเอเนี่ย คือจะต้องทำแล้วก็ต้องพยายามพิจารณาให้มากๆครับให้มีความเพียรมีขันติครับ
สาธุ เอามาให้เป็นเซตเลยมาเป็นเซตเลยมันจบเลยเนี่ยน้องกับพี่เนี่ยอ่ะ ว่าไงลูก
เราเหมือนเรารู้ว่าแบบเหมือนเรามีอารมณ์เราแบบโกรธเราจะรู้สึกว่าแบบข้างในเรามันโตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยไม่รู้ว่ามันแบบนี้คือมันเป็นยังไงคะ
เป็นไงคือเราหลงไปตามอารมณ์ไม่ได้รู้ตัวไหนตัวรู้อ่ะ คือมันมีอารมณ์ใช่ไหมอารมณ์เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ถูกรู้คือเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา อารมณ์เช่นอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหน้อยเนื้อต่ำใจน้อยเนี่ยน้อยเนาะ เนี่ย มันก็เหมือนอยู่ข้างหน้าเราแต่เราเนี่ยอย่าไปใส่ใจอารมณ์นั้นที่อยู่ข้างหน้าเรา ให้รู้ ให้ปล่อยวางผู้ให้ปล่อยวางตัวเราผู้รู้อารมณ์นั้นอยู่เรื่อยไปที่ว่าอยากให้อารมณ์มันเป็นอย่างนั้นอยากให้อารมณ์มันดับไปหรือว่าคอยตามอารมณ์หรือว่าไปผลักไสไปคอยตามอารมณ์หรือไปผลักไสอารมณ์ ให้ปล่อยวางตัวเราที่ไปคอยตามอารมณ์หรือพยายามจะผลักไสให้อารมณ์นั้นมันหายไปหรือหงุดหงิดกับอารมณ์นั้นแล้วไปหงุดหงิดกับเขาที่มาว่าเราด้วยให้ปล่อยวางตัวเราเรื่อยไปปล่อยไปปล่อยครั้งเดียวมันไม่ขาดแล้วก็ค่อยๆปล่อยไปปล่อยไปสังเกตอ่ะสังเกตมีตัวเราเนี่ยที่จะ มันจะไปยุ่งวุ่นวายกับอารมณ์แล้วก็ยุ่งวุ่นวายกับคนที่มาว่าเรา มันจะพร้อมกันเนี่ย เราให้ปล่อยวางที่ตัวเราอย่าไปปล่อยวางอย่าเร่งอย่ามุ่งปล่อยวางอารมณ์และอย่าไปปล่อยวางที่คนที่มาว่าเราคืออย่าไปยุ่งอย่าไปดูอย่าไปใส่ใจกับคนที่มาว่าเรากับอารมณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันจะหายไปสักทีทำไมมันจะหายไปถ้าเราเนี่ย ไปดูแต่อารมณ์เราก็จะไม่รู้ว่าไอ้ตัวเราที่ไปรู้อารมณ์เนี่ยมันอยากให้อารมณ์หายไป หรืออยากจะเข้าไปจัดการอะไรอยากจะเข้าไปว่าอยากจะเข้าไปมีอารมณ์ก็ไปคิดต่อไปพยายามไปปรุงแต่งต่อคนที่มาว่าเรากับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจทำให้เราโมโห ให้ปล่อยวางตัวเราเรื่อยไป ให้ปล่อยวางตัวเราที่ไปรู้อารมณ์ที่ไปรู้ว่าเขามาว่าเราแล้วก็มันจะเกิดตัวเราตัวใหม่เข้ามาปล่อยวางได้เดี๋ยวก็อ้าววางได้แล้วพักก็มีตัวเราขึ้นมาใหม่อีกปรุงอีกก็โมโหอีกแล้วก็ปล่อยวางได้แล้วพักพอปรุงอีกก็โมโหอีก
ก็คือต้องปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆของมันตามธรรมชาติอย่างนี้
เดี๋ยวมันก็พอสิ้นผู้ไปยึดจริงๆมันก็จะดับมันไปเอง แต่ที่มันยังไม่ดับเพราะว่าไอ้ตัวยึดตัวใหม่เนี่ยมันยึดอีกเกิดมาก็ยึดอีกเกิดมาก็ยึดอีกคือมันโง่ทุกตัวพูดง่ายๆ
คือเราต้องแบบว่า เพียรพยายามแบบว่าพยายามแบบว่าอย่าให้เราไปยึดติดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อย่าบอกว่าเราพยายามจริงความมีเราเนี่ยปล่อยวางตัวเราไปเพราะว่ามันจะพ้นจากความเป็นตัวเราไปเลยไปอีกเป็นความไม่มีตัวเรา แต่ความตัวเราเป็นแค่ปรุงแต่ง ไอ้ที่ไอ้ปล่อยวางตัวเราเพื่อให้เห็นว่าความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราเนี่ยมันเป็นความปรุงแต่งแล้วก็เข้าไปยุ่งกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับคนที่มาว่า อยากให้มันดับไปเร็วๆอีมาว่าเราอีกแล้วอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็มันก็จะมีการดิ้นรนพยายามจะเปลี่ยนแปลงจะเลือกข้างจะวุ่นวายให้ปล่อยวางไอ้ตัวเราที่มันมีความคิดความรู้สึกเป็นตัวเราที่ไปยุ่งวุ่นวายกับอะไรให้ปล่อยวางตัวเราในปัจจุบันขณะเรื่อยไปเดี๋ยวปล่อยวางได้สักพักหนึ่งว่าสบายใจเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาอีกมันก็จะตีกลับอย่างเงี้ยเราจึงเห็นว่าความเป็นตัวเราที่เกิดขึ้นมาแต่ละขณะมันไม่เที่ยงหรอก พอมันสงบไปได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีความคิดรู้สึกว่าเราอีกแล้วขึ้นมาอีกของขึ้นอีก เข้าใจไหม
ก็คือถ้าต่อถ้ามีอารมณ์ขึ้นมาอีกเราก็คือรู้แล้วก็ปล่อยให้มันดับไปถ้ามีมาอีกก็คือเป็นอีก
ปล่อยวางตัวเราเนี่ยมันจะดับหรือไม่ดับอย่าไปใส่ใจกับอารมณ์
ก็คือแล้วแต่ว่า
ถ้าเราไปใส่ใจกับอารมณ์นะ
เดี๋ยวมันก็หาย
เราจะลืมปล่อยวางตัวเราเราจะมุ่งแต่ให้อารมณ์มันดับเอ๊ะทำไมไม่ดับสักทีเอ๊ะทำไมไม่ดับสักทีแต่เราลืมปล่อยวางไอ้ตัวเราที่เอ๊ะทำไมไม่ดับสักทีไม่อารมณ์ไม่ดับสักทีมันทุกข์จังเลยอะไรเงี้ย เข้าใจไหม
น่าจะเข้าใจอยู่บ้างคะ
น่าจะเข้าใจอยู่ <laughs> แต่เวลาปฏิบัติจริงๆตรงนี้ละเอียดมากมันเหมือนจะติดกันเป็นพืชไปเลย เวลาเขาบอกว่าเราเนี่ยมันก็จะโมโหคนว่า แล้วก็ อารมณ์ของขึ้นมีอารมณ์ของขึ้นโมโหแล้วมันก็ ปรุงแต่งเป็นตัวเราเนี่ยเป็นเจ้าของอารมณ์นั้น แล้วก็ติดมันก็คือคล้อยตามอารมณ์หรือว่าไปผลักไสอารมณ์ไปสะกดอารมณ์ เราก็เห็นปล่อยวางตัวเราเรื่อยไป ปล่อยวางตัวเราไปเรื่อยไปปล่อยวางตัวเราด้วยความอดทนนะปล่อยวางแต่ตัวเราอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับอารมณ์อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับเขา ถ้าเราไปปล่อยพยายามจะยุ่งให้อารมณ์มันหายไปหรือไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเนี่ยมันแก้ไม่ตก แต่ถ้าเราปล่อยวางตัวเรามันจะพ้นทุกข์ได้ชั่วได้นิรันดร์เลยเป็นอมตะพ้นทุกข์อย่างเป็นอมตะ แต่ถ้าเราพยายามไม่มุ่งดับอารมณ์มันจะพ้นทุกข์ได้แค่ชั่วคราว เดี๋ยวพอกระทบใหม่ก็เกิดอีกกระทบใหม่ก็เกิดอีกเข้าใจไหม
ค่ะ
เนาะมันจะละเอียดหน่อยตรงนี้ยากหน่อยยากพอสมควร แต่ก็ไม่เกินความสามารถเพราะว่า ไม่งั้นถ้าเกินความสามารถพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านบรรลุอนิพพานไม่ได้ต้องท่านปล่อยวางที่ตัวเราได้ แล้วเห็นว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงสุดท้ายเป็นความคิดหลอกลวงทำให้เราเป็นทุกข์ อย่างเช่นว่ากลางวันเนี่ยคนเดินในที่เนี้ยเดินไปเดินในวัดเนี่ยเดินไปเดินมาได้พอตกกลางคืนเนี่ยบางจุดมันมืดๆไม่กล้าเดินไป ทำไมเขาไม่กล้าเดินไปตรงที่มืดๆอะลูก
เพราะว่าเขาจิตปรุงแต่งว่าแบบจะมีอะไรหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่จะมีอะไร
แต่ถ้า คิดว่า
ส่วนใหญ่คิดปรุงแต่งว่ามีอะไรจะไม่กล้าเดินไป
ก็จะมีผีค่ะ
มีผีเนาะ <laughs> แล้วทำไมกลางวันเขาไม่กล้าเขาจึง ไม่ปรุงแต่งว่ามีผีล่ะ
เพราะว่ามันสว่างค่ะ
แสดงว่าผีกลัวความมืดยังไงเอ้ยกลัวความสว่าง
เพราะว่าคนที่ปรุงแต่งนั่นแหละค่ะกลัวความมืดหรือเปล่า
<laughs> มันสุดท้ายก็ไม่มีผีจริงเนาะ
ค่ะ
ได้แต่ปรุงแต่งแต่นี้พอปรุงแต่งปุ๊บก็เกิดอารมณ์กลัว เราก็จะไปดูที่อารมณ์กลัว อย่าไปดูที่ผี ดูที่ว่าในใจเรามันปรุงแต่งอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆในปัจจุบัน ดูแต่ในใจเราเรื่อยเนี่ยที่มันปรุงแต่งอะไรขึ้นมาเรื่อยเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา เข้าใจไหม
ค่ะ
สุดท้ายพอมันรู้ตัวทานความปรุงแต่งในใจไอ้ที่ปรุงเป็นผีก็กับความกลัวผีก็หายไป
ค่ะ
เนาะก็จะอารมณ์กับนั้นก็เหมือนกัน อารมณ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราจะไป อารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเหมือนผีหรือคนที่มาว่าเราเหมือนผีอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดความกลัวคือเกิดอารมณ์ แต่อย่าไปสนใจกับความอารมณ์ที่กลัวผีกับผี ให้ รู้ตัวทันความปรุงแต่งที่มันส่งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆความปรุงแต่งยึดถือ คล้ายๆอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
ค่ะ หลวงตาคะหนูมีคำถามค่ะว่าถ้าสมมติว่าการที่เราอยากจะแบบว่ามีจิตใจที่สงบอะค่ะก็คือ
อย่าอันนี้ทุกตายเลยลูก
อ๋อไม่ดีใช่ไหมคะ
ถ้าอยากมีจิตใจสงบเริ่มทุกข์ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยนะคือต้องรับรู้ตามไอ้มันจะสงบมันสงบเนี่ยมันสงบมันไม่สงบก็ดูตรงที่ มันปรุงเป็นตัวเราเนี่ยที่ไปยุ่งวุ่นวายกับความสงบหรือไม่สงบแม้แต่ในความสงบดูให้ดีว่าในความสงบมันมีตัวเราเนี่ยเหมือนคนบ้าพูดไม่หยุดนะพูดอยู่คนเดียวเนี่ย อันเนี้ยให้หลุดพ้นจากตัวเราคือเหมือนคนบ้าที่พูดไม่อยู่ในความสงบ เข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปยึดถือว่าหนูอยากได้ความสงบไม่ชอบความไม่สงบนะ มันสงบว่างขนาดไหนนะอย่าไปใส่ใจกับความสงบและความว่าง ให้สังเกตดูว่าในไม่ว่าสงบขนาดไหนว่างขนาดไหนนะมีคนบ้าอยู่คนหนึ่ง คนบ้าอยู่ในความสงบนั่นแหละ คนบ้าเนี่ยพูดไม่หยุดเลย เราจะเห็นว่าคนบ้าเนี่ยคือใคร
คือเราเอง
เนี่ยที่เราปรุงเป็นตัวเราเนี่ยมันเป็นคนบ้าพูดไม่หยุดแล้วก็ปล่อยวางมันไปซะปล่อยทิ้งมันไปซะเพราะว่าไอ้ตัวบ้าคนบ้าเนี่ย เราเนี่ยหลงไปยึดมันเป็นตัวเราเลยมันพาเราเวียนว่ายตายเกิดไปตกนรกมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ในชาตินี้มันก็พาเราร้องไห้ต้องรู้เท่าไหร่แล้ว ไอ้บ้า อย่าไปยุ่งกับไอ้บ้าหรืออีบ้าอยู่ในใจ ที่มันพูดอยู่คนเดียว อย่างสมมติว่ากลางคืนนะ หนูมาเดินที่นี่นะมันเงียบมากเลยพอเขาหลับหมดแล้วเนี่ยมันเงียบมันสงบสงัดหมดเลยเราไปเดินคนเดียวอย่าไปสุงสิงกับใครนะพอตกกลางคืนนะ เนี่ยเดินในที่วัดเนี่ยเดินไปคนเดียวนะ มันมืดยังไงก็ไปตรงไหนก็ไปทั้งหมดอ่ะ ไม่มีจุดบอดเลยไปนะ แล้วหนูจะรู้ว่า ไม่ว่าจะเงียบสงบยังไงในวัดเนี่ยนะ มันมีไอ้บ้าหรือบ้าอยู่คนนึงพูดไม่หยุดตลอดเวลาเลย เนี่ยถ้ายิ่งเงียบเท่าไหร่ยิ่งเห็นชัดเห็นไอ้บ้าอีบ้าพูดชัดพูดอยู่คนเดียวนั่นแน่อย่าไปหงุดหงิดมันนะ ต้องเห็นคุณมันเลยคือ ถ้าหลุดพ้นจากมันได้คือปล่อยวางมันได้ไม่ยึดถือมันมาเป็นตัวเราไอ้บ้าหรืออีบ้านั่นน่ะที่พูดไม่หยุดเนี่ย ก็จะพ้นทุกข์หรือเรียกว่านิพพาน ก็จะไม่ไป เวียนว่ายตายเกิดไปรับบาปข้อกรรมอีกต่อไป เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
หนูว่างๆหนูมาเดินเนี่ยกลางคืน เดินอยู่คนเดียวเงียบๆเขาหลับหมดแล้วหนูก็ไม่ต้องไปคุยใครแล้วก็เดินแล้วหนูจะเห็นว่าไอ้บ้าอีบ้าพูดไม่หยุดเลยหนูจะไปอยากได้ความสงบหรือความมันเป็นละเกียดความไม่สงบนะเห็นแต่ไอ้บ้าอีบ้าทุกปัจจุบันขณะพอหนูเห็นแล้วเนี่ยนะหนูกลับไปที่บ้านนะ หนูก็จะเห็นได้ตลอดเวลาเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันพูดไม่หยุดจนกว่าเราจะตายมันพูดไม่หยุดแต่ถ้าเราไปหลงเนี่ยหลงไปยึดถือมันไอ้บ้าอีบ้าเนี่ยเราเกิดเราตายแล้วนะพอขันธ์ห้าดับเน่าแล้วนะพอขันธ์ห้าสิ้นลมหายใจปุ๊บไอ้บ้าอีบ้าเนี่ยออกมานั่งทุกข์อยู่หน้าศพตัวเองหน้าโลงศพตัวเองเลยร้องห่มร้องไห้อยู่หน้าศพตัวเองไอ้บ้าอีบ้าเนี่ย เพราะว่าถ้าเราไปยึดถือไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเราไอ้บ้าเนี่ยกระเด็นออกมาเลยแม้แต่ตายแต่ถ้าไม่ยึดถือเสร็จแล้วเนี่ยพอขันธ์ห้านี่ตายปุ๊บจิตเดิมแท้มีแต่ความบริสุทธิ์ไม่มีตัวตนกระเด็นออกมาเพราะไม่มีผู้ทุกข์แล้วไม่มีผู้ยึดได้เป็นทุกข์ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ในวิธีการฝึกนะ ไอพี่สาวหน่อย
ให้หนูพูดเรื่องอะไร
ที่พูดอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
ทั้งหมดเนี่ยที่คุยมาทั้งหมดแล้วสี่คนแล้วถึงเราแล้วตอนนี้เข้าใจไหม
ก็เข้าใจบ้างค่ะ ก็จริงๆแล้วคนเราทุกคนก็ไม่ได้มีตัวตนทุกอย่างก็คืออยู่ที่จิตเราใจเราที่ปรุงแต่ง อะไรที่มีความอยากก็คือความไม่สงบ คือให้เราปล่อยวาง
ปล่อยวางตัวไหน ปล่อยวางอะไรตรงนี้สำคัญมากปล่อยวางอะไรคำตอบที่เป็นคำตอบสุดท้ายเลยติ๊กตอกติ๊กตอก ที่บอกปล่อยวางปล่อยวางอะไรปล่อยวางผิดตัวไม่ได้นะปล่อยวางอะไร
ถ้าเราอยากจะสงบ ก็คือไม่ได้อยากจะแบบหมายถึงว่าถ้าเราอยากสงบก็คือไม่ต้องมีความคิดที่หรือใจเราที่อยากจะเป็นแบบนั้นอยากจะเป็นแบบนี้คือไม่มีการคาดหวัง
ปล่อยวาง ปล่อยวางเนาะไม่มีการคาดหวัง แล้วต้องปล่อยวางใคร
ปล่อยวางตัวเราเองนะคะ
สุดท้ายต้องปล่อยวางใคร เก่งมากนี่แน่ต้องการคำตอบสุดท้ายนี่แน่ ปล่อยวางตัวเราเองก็พ้นทุกข์เลย ว่าตัวเราไม่มีตัวตน
ค่ะ
ไอ้คำว่าปล่อยวางคือเห็นว่าเราไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงแค่นั้นแหละ
ค่ะ
สาธุ